เราจะคุยอะไรกันต่อ
ปีหนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่ง
ดีใจค่ะที่ได้มาเจอป้าอีกครั้งค่ะ ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยค่ะที่
รักเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนะเนี่ย
มาหา ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
ครับ
นิสัยดีมาก เหมือนลูกเขยเลย
อืม เคยเคย
ลูกเขยป้าก็เหมือนคริสเตียนนะรักลูกรักเมีย
ขอบคุณมากครับแต่ยังเอ่อเรียนอยู่
อืม เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย
โน
ทุกคนเข้ามาว่าว่าตุ๋ยบอกคริสเตียนหล่อแล้วตุ๋ยไม่สวย ตุ๋ยเขาสวยนะ
สวย
เออสวยผิวเนียน
เขามองไม่เห็นป้า
เออ
แต่เราต้อง
ต้องมาใกล้ชิดสิว่าคนเนี่ยสวยหรือไม่สวยนะ มันสำคัญที่กิริยามารยาทด้วย บางคนเนี่ยสวยแต่กิริยามารยาทไม่ไม่สวย
แต่คิดว่าผมมีความสุขด้วย
อืม
ช่วยเอ่อ ดันเอ่อกันและกัน
ก็คือเราช่วยเหลือกันและกันค่ะเนาะ
เออ
อืม
ดูแลลูกงานบ้านอะไรก็ช่วยกันทุกอย่างค่ะใช่
มีอะไรก็คุยกัน เออ นี่แหละคือครอบครัวตัวอย่างเลยแหละ
อืมขอบคุณมากค่ะ
อืม ขอบคุณมากครับ
เออ ป้าเองยังไม่ได้อย่างนี้เลย ได้มาเจอลูกเขย ลูกเขยก็ดีดีเหมือนคริสเตียนเนี่ยทำให้ลูกให้เมียทุกอย่าง
อืม
ไม่เป็นไรครับแต่ช่วยกัน
เออ
เป็นชีวิต
เราต้องช่วยกัน
แต่ลูกสาวป้าเขาไม่ช่วยอะ
เขาเรียกว่าคนสบายป้า
คนสบาย
คนสบายใช่อือฮึเขามีคนดูแลเขา
เขามีบุญ
ก็มีบุญ
เรายังมีกรรมอยู่ แต่เราก็มีความสุขอ่ะ ใช่ปะ มีอะไรก็คุยกันปรึกษากันไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่
มีอะไรพูดกันไม่ได้อ่ะ ชีวิตมันจะอยู่ได้ไง มีอะไรก็ต้องคุย
จริงค่ะจริง
และก็คุณมีเอ่อสุขภาพที่เป็น
อืม
มันเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
สิ่งสำคัญ
เนาะ
เออ เดี๋ยวบอกให้ตุ๋ยไปทำถั่วห้าสิบให้
<laughs> ถั่วถั่วคริสเตียน
เออ
เดี๋ยวจะไปหาถั่วมาต้มให้กิน
อืมทั่วทั่ว
นี่ทำประจำเลย
อ่าฮะดีค่ะดีเนาะ
เออ
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเจอป้าน้องอีกครั้งค่ะฝากแฟนคลับของตุ๋ยแล้วก็ป้าน้องค่ะติดตามคุณป้าแล้วก็ให้กำลังใจคุณป้าด้วยนะคะเป็นเป็นป้าที่น่ารักมากๆเลยค่ะเพราะว่ามาหาตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวทุกปีค่ะตุ๋ยก็บอกป้าทุกครั้งค่ะว่าจะเอาของมาเยอะค่ะแต่ขนมาแต่ละครั้งค่ะ <laughs> ทั้งห้องครัวเลยค่ะทุกคนก็ต้องขอบคุณ คุณป้าอีกครั้งนะคะที่มาหาตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวค่ะคุณป้าเป็นคนที่น่ารัก
ขอบคุณมากครับ
กินอะไรอร่อยเราก็เหมือนนึกถึงคนที่เรารักอ่ะ
มากๆเลยค่ะ
ก็อยากให้เขากินด้วย
ใช่เนาะ
เพราะอย่างน้ำพริกแกงป้าเนี่ย ไปซื้อที่ไหนอ่ะ มันก็ไม่ได้หรอก
ไม่มี
มันไม่เหมือน ใครกินก็บอกว่าไม่เหมือน ขนาดแม่สามีลูกสาวก็บอกกินที่ไหนที่ไหนก็ไม่เหมือนของคุณยาย
อืม
แต่อร่อยจริงๆค่ะอร่อยจริงๆใช่
มันเป็นสูตรของครอบครัว
อืม
แล้วมันจะมีทาง
สูตรดั้งเดิม
ทางจันทบุรีตราดเท่านั้น
โอเค
ที่ใส่ซองนี่ไม่อร่อย
แต่คุณป้าตำอร่อยจริงๆนะใช่อือฮึ
จนตำไม่ทันอ่ะเดี๋ยวคนนู้นคนนี้ขอ
จนตำไม่ทันเห็นไหม
โอเค
เมื่อเช้าลืม
ลืมอะไรคะป้า
น้ำพริกแกง
เริ่ม
อ๋อไปเอามาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไว้ใน บอกแท็กซี่แท็กซี่กลับ
โอเคครับ
ลืมอะไรไม่ลืม
น่ารักมากเลยค่ะ
อืมขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
อ่ะตอนนี้ถ่ายรูปกดวิดีโอ
กดวิดีโอทิ้งเลย
เคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ย
ป้านี่ทันสมัยกว่าหนูนะ ป้านี่ทันสมัยกว่าหนูนะ
ป้าเป็นคนทันสมัย
หนูเนี่ยแบบโอ๊ยไม่ได้เรื่องเลยหนู
เห็นไหมพอพอป้ามันลงลงในนี้ใช่ไหมไอ้กระมังป้าซื้อมาเฮ้ยมันดีถ้าเผื่อกระมังเราต้องเอามือป้อง
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
มันไหล อันนี้จะล้างผลไม้เฮ้ยดีวะเอาสั่งอีกสามลูก
ค่ะ
ถือมาเดี๋ยวพี่ถือไปลูกให้ลูกสาวลูกเก็บไว้อีกลูก
ขอบคุณมากค่ะ เวเวลาปีหน้าถ้าหนูมาป้าอย่าสั่งมีดสิคะมันอันตราย คริสเตียนบอกว่าอุ้ยมีดเลยเหรอ
ไม่ ไม่ ไม่ตอนป้าไปอ่ะป้าเอาใส่กระเป๋าเดินทาง
อ่ะฮะ
ขึ้นใต้ท้องไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ ถ้าถ้าหนูบินตรงหนูจะไม่ว่าแต่นี่หนูบินไปฮ่องกงไงป้าคริสเตียนบอกว่าอุ้ยมันน่ากลัวนะเขาบอกว่ามีดนะคะ
อ่าโอเคไม่ไม่มีปัญหา ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อือฮึ แต่ถ้าอย่างอื่นเขาบอกว่าแต่ถ้าบินตรงได้แต่ถ้า
เออ
ไปประเทศเพื่อนบ้านเราอุ้ยมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะโอเคโอเค
ใช่ไหมป้าเข้าใจหนู
เข้าใจป้าเข้าใจ
<laughs> เป็นอะไรที่อันตรายนะมีด
เออ
อือฮึหนูก็เลยว่าอุ้ยเอาไปให้
เพราะเพราะเวลาป้าไปเยอรมันไปสวิตอะป้าจะซื้อ
ป้าไม่ได้จริง มีดใช่ไหม
เออ
นั่นแหละมีคนพูดเยอะเลยแหละ
มาเมืองไทย ไอ้ตุ๊กตาคู่ใช่ไหม
ว่ามันคม ค่ะอือฮึอือฮึ
มันมันอะไรอ่ะอยู่เมืองไทยสี่ร้อยที่นู่นร้อยหกสิบมันลดราคาเหมามันหมดเลย
อือฮึ ค่ะ เพราะว่าเขาเขาผลิตที่นั่นไงคะป้าแต่มันคมจริงๆนะหนูหนูไม่กล้าใช้หนูกลัว
เออ คมจริงๆแล้วมันหายหมดอ่ะ
เอ้ามันหายไปไหน
คนขโมย
ฮะขโมยมีด
เออ หายหมดซื้อมาเท่าไหร่ก็หายหมด วันนั้นไปสะพานใหม่ไปเจอเออหัวมันมน
ค่ะ ค่ะ
จะไปสั่งเขา
ค่ะ
ไม่รู้เขาซื้อมาจากไหนก็จำไม่ได้หรอกเอามาสักครึ่งโล
ค่ะ ค่ะอือ อือ
ไม่ชอบหัวแหลมๆมาเด็กคนมันจิ้มมา
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ แต่ที่นั่นมีดมีดมันคมจริงๆค่ะแบบ
คม
เนาะจนจนหนูน่ากลัวจนย่าบอกว่าเอาเอาไปใช้ไหมหนูบอกว่าอุ๊ยย่าหนูไม่เอาหนูกลัวเพราะว่ามันคมมากไงป้าหนูกลัวหนูเผลอไปตัดนิ้วมือหนูน่ะ
อืม อืม
อือฮะ เป็นแบบนั้นไปเออจริง
นี่เวลาหั่นของมันมีเคล็ดเนี่ยอย่างเราจับของใช่ไหม
ๆค่ะ
เราจับของเนี่ยเรางอนิ้วนี้เข้ามานี่ แล้วแล้วมีดไปอย่างนี้
ค่ะ อือฮะอือฮะ
แม่เขาสอนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเอาเอาตรงนี้ดันมีดไงแล้วมันจะไม่ตัดเล็บยื่นอะไรเงี้ยเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ หนูก็จะตัดแต่นิ้วชี้อยู่เรื่อย
เอาเอาหักเข้ามาอย่างนี้ เนี่ย
<laughs> ค่ะ
จับจับอะไรเอาหักเข้ามาแล้วมีดมันจะอยู่ตรงนี้ไม่ตัดหรอก
ค่ะอือฮะอือฮะอือฮะ
แม่สอน
ค่ะอือฮึ โอ้ยเนาะ เออแต่หนูก็ดีใจที่ได้เจอป้าอีกครั้งนะคะ
อย่าลืมไปตำถั่วต้มถั่ว
ทำถั่วใช่ไหม
อืม
อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปทำ
กินได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้ป้าตั้งแต่กินถั่วห้าสีเนี่ย
ค่ะ
แข็งแรงขึ้นเยอะไม่เหนื่อยไม่หอบไม่ปวดไม่เมื่อย
ค่ะ โอ้ดีมากแล้ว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 โรคของป้าล่ะที่ที่ป้าว่าเป็นอะไรอ่ะ
ไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอล
ใช่ค่ะคอเลสเตอรอลปกติแล้วใช่ไหม
ปกติจะหมดแล้ว เออเหลือสองร้อยเศษๆเมื่อก่อนมันเจ็ดแปดร้อยพันเลย
โอ้ ดีมากเลย
เนี่ยกินยังไงก็ก็อกไก่ไข่มันก็ยังมีไขมันไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
พอมากินถั่วห้าสีเราก็กินบ้างนะแต่อันนี้จะประจำทำแพ็คละ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
พอเช้ากินสลัดก็ใส่ไปไม่ต้องเอาไส้กรอก
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปทำบ้างค่ะอือ
แพ็คเล็กๆอ่ะใส่ถุงน้ำจิ้มอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อือฮึ
แพ็คเลยทำทีก็ใช้ได้อาทิตย์หนึ่ง
ส่วนมากหนูจะเอาไปทำถั่วเนาะถั่วเขียวหรือไม่ก็ถั่วแดงขนมหวานค่ะป้าอืมขนมหวาน
นี่เป็นกับข้าวเลย
อ๋อฮะ กินแทนเนื้อสัตว์ไปเลยเนาะ
เออเราก็ใช้เนื้อสัตว์หมูแทนที่เราจะใช้หมูสักเอ่อกำปั้นหนึ่งก็ใช้ครึ่งใช้ถั่วแทนเอาใส่หมูใส่ไปก็ทำหัวหอมนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะในนั้นมันมีไขมันไม่ดี
อือฮะ
ในไข่ก็มีไขมันไม่ดี
อือฮึ
ที่แรกหมอเขาแนะนำไงให้กิน คนหนึ่งเนี่ยพอสูงอายุให้กินอกไก่ไข่ต้ม
อือฮึอือฮึ
มันก็ยังลดไม่ได้ไขมันไม่ดีฝรั่งหมอหันมาให้กินถั่วห้าสี
อือฮึ อือฮึ โอ้ดีมากเลยใช่ไหม
มัน มันลดลงลดลง
ค่ะ
หาย
เออดีมาก
แล้วบางทีก็ใช้น้ำมันมะกอก ช่วยไง
ค่ะ
เออ
ถ้าแปดสิบกว่านี่แบบแม่หนูเจ็ดสิบนี่แบบแม่หนูไปก่อนแล้วน่ะ
ชาวบ้านเขากินอาหาร เขาไม่รู้หลัก
เขาทำงานหนักด้วยแล้วหน้าแล้วหน้าก็แบบโอ้ยอือฮึ
เออ เขาไม่รู้หลัก
อือฮึ
อย่างป้าเรียนมาโดยตรงอ่ะก็เป็นหมอก็หมออาหาร
ดีมากเลย
จะรู้หมดกินอะไรแล้วให้ยังไง อย่างผักเนี่ย ซื้อมาเนี่ย เราก็ตัด รากตัดนั่นมันแล้วก็ลอกเป็นกากาศแล้วล้าง
ค่ะ ค่ะ
ล้างเสร็จแล้วมาหั่นไม่ใช่หั่นแล้วไปล้างวิตามินไปหมด
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ประโยชน์
อือฮึ
ต้องระวังทุกอย่าง
ค่ะแต่ยังว่าเนาะคนสมัยก่อนกับสมัยนี้ค่ะป้า
เออ เออ
ไม่เหมือนกัน
คุณแม่ป้าก็เหมือนกันหั่นแล้วไปล้าง
<laughs> ค่ะ คริสเตียนก็เหมือนกันหั่นแล้วก็ไปล้าง
ไม่ได้ไปหมด
เป็นแบบนั้นต้องล้างก่อนหั่นใช่ไหม
เออ มันในผัก
แล้วแล้วถ้าแครอทล่ะเราทำยังไงเราต้องปอกเปลือกก่อนแล้วก็ไปล้างมันก็ไปสิป้า
ฮะ
แครอทน่ะเราเรา
เราก็ล้างทั้งเปลือกสิแล้วค่อยมาปอก ตัดหัวตัดท้ายล้างทั้งเปลือกแล้วก็มีที่ปอกก็ปอก
เพราะว่าหนูหนูไม่เคยล้างก่อนนะหนูหนูหนูจะปอกเปลือกแครอทก่อนเนาะปอกเปลือกเสร็จแล้วก็เอาไปล้างเออมันไม่เคยนะตั้งแต่ทำอาหารมา
เออ ล้างก่อน ต้องต้องล้างก่อนเพราะมันมีดินมีอะไรเออแล้วค่อยมาปอก
<laughs> ต้องล้างก่อนแล้วปอกเปลือก อือฮึ แล้วก็ไปล้างใหม่
ไม่ต้องล้างแล้ว
ไม่ต้องล้างแล้วอ๋อเป็นแบบนั้นไป
เออ แต่ในแครอทยังมีวิตามินเอนะมันยังไม่ละลายในน้ำแต่ล้าง
อือฮึ อือฮะอือฮะ
ก่อนดีกว่าเพราะบางทีมันมีแบคทีเรียมันเปื้อนมือเรา
อือฮึ ใช่
เรามองไม่เห็นมันเข้าไปตามเล็บตามซอก
ใช่ อือฮึ หนูมีแต่แบบปอกเปลือกเสร็จแล้วก็แช่ในน้ำเลยล้าง
ต้นหอมผักชีก็ตัด ตัดราก ตรงหัวมันออกตัดปลายใบแล้วก็ลอกเป็นกลีบกลีบกลีบให้กาบ ข้างนอกอ่ะอันไหนเสียก็ทิ้งไปไม่นั่นก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วค่อยไปล้างไม่งั้นเชื้อโรคก็ไปหมด
ค่ะ เอาออก อือฮึอือฮึ
ป้าเรียนอ่ะเขาเขาเอาน้ำใส่กล้องส่องโอ้โห
โอ้เห็นเต็มเลยใช่ไหม
พยาธิ โอ้
ป้าพูดแล้วน่ากลัวจัง
เออ
อ่าหนูหนูล้างใส่เกลือด้วยนะป้ามันมันดีไหม
ก็ดีเบกกิ้งโซดาก็ได้เกลือก็ได้
หนูหนูจะใช้เกลือมากกว่า
เออ
อืม
เบกกิ้งโซดานี่มันมีประโยชน์นะเขาเขาบอกว่าโอ้เธอปวดใส่เกลือนิดนึงหรือเบกกิ้งโซดาเนี่ยเราใส่อาหารมันเป็นยานะแก้ปวดแก้เมื่อย
ค่ะ
เบกกิ้งโซดา
รอ
เออใส่เค้กใส่อะไร
อือฮึอือฮึ
มันเป็นยา
อือฮึไม่เคยใส่ค่ะใส่แต่ผงฟู
เช็ดเช็ดบ้าน เช็ดบ้านใช้ใช้เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู มันฆ่าเชื้อนะ
ฮะ น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา
เออแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปหน่อย
อ่ะอันนี้อันนี้เอาไปทำอะไรน้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาไปเช็ดเช็ด
ไม่ไม่ไม่ใส่ไปนิดนึงใส่เยอะพื้นเช็ดพื้นก็ได้
อ๋อเช็ดพื้น
ล้างก็ป้าไปที่ ที่อะไรแคนาดา
ค่ะ
แม่บ้านเขาเป็นชาวอังกฤษ
อือฮึ
เออ
ป้าไปถามเขาใช่ไหมเนี่ย
ไม่คือไม่ได้ถามคือ เออเจ้าของบ้านเขาซื้อบ้านสามห้าล้านแล้วเขาให้เช่ารายวัน
อ๋อ
ตอนนี้แม่บ้านเขาจะกลับไปแต่งงานหลาน
อือฮึ
ตอนนี้เขาก็ เธอเติบเถิบเก้าอี้มาหน่อยมันจะได้ใกล้เพราะไม่ได้เอาโฟนมา อันนี้ เออ เราก็ต้องช่วยเขาทำความสะอาดช่วยอะไรนะปรากฏว่าเขาไม่มีน้ำยาสักอย่าง
เออ
มีแต่น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา
อือฮึอือฮึอือฮึ
เราถามเขาเขาบอกเขาใช้อันเนี้ย
อ๋อ
โอ้พื้นเฟิร์นเนี่ยล้างสะอาดนะ
สะอาดเกลี้ยงเลยใช่ไหม
เออมันฆ่าเชื้อด้วย
อือฮึ หนูเคยแต่ใช้อันนั้นน่ะอะไรน่ะเปรี้ยวๆน่ะอะไรเขาเรียกว่าน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
ใช่ค่ะน้ำส้มสายชูกับอาที่ฉีดกระจกของป้ามันมันก็สะอาดอยู่เหมือนกันนะอือฮะ
เออ เขาใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปหน่อย
อ๋อ
มันฆ่าเชื้อหมด
รอโอ้ดีดี
เออ แล้วอย่างพื้นอะไรมันเลอะเลอะเป็นร่องเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาทาแล้วเอาแปรงแปรงมันออกขาวเลยนะ
รอโอ้ดีดีดี
อืม ป้าล้างส้วมล้างอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช้น้ำยาแล้วมันสารเคมี
อือฮึเออดีดี ดีมากเลยอือฮึอ่ะพี่จะลงมายังลูก
Der ist gleich da.
อืมอืมพี่กำลังจะตื่น
ปีปีนี้ผอมลงหรือเปล่าเนี่ย
สูงขึ้นค่ะป้า
เออ
สูง สูงขึ้นค่ะ
Mama,
อืม
kann ich mir bitte
โอ้ยเป็นหนุ่มแล้ว
Aber er möchte ohne Video da bitte.
อือฮึอือฮึ สวัสดีแล้วลูกเร็ว
เป็นหนุ่มแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปพร้อมกันเนาะ
อยากบอก
ส่วนเดี๋ยวโฟโต้มาแคน
ขอบคุณมากครับสำหรับอาหารเอ่อร้านเอ่อ
ค่ะ สำหรับ
เครื่องอาหาร
ได้มือหนึ่ง
อาหาร ได้มือหนึ่ง ได้สองมื้อสามมื้อเลยแหละมาเดี๋ยว
นี่ เวลานั่น
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูป
YouTube เชียร์เชียร์ FC หน่อยสิ
Ja, ja.
บอกว่าเข้าไป
Mama,
ตาม YouTube ป้าบอกอาหารทุกอย่างอร่อย
นี่แหละนี่ แหละ
ist es okay, wenn der Abi reingeht?
อ่ะมาถ่ายรูปก่อนเร็ว
Mit dem Abi nicht, oder?
อืมโต๊ะเข้า ไปมา
Kann ich nicht, Mama.
ครับ
Nur wir.
โต๊ะมาเร็วมาถ่ายรูปกับป้าเร็ว
Hast du das? Ja, ich habe dir versprochen, dass ich bitte
ลุกขึ้นมั่งสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เขามาถ่ายรูปอ่ะเปลี่ยนเป็นถ่ายรูปดีไหมเอาความคิดอ่ะเราเราถ่ายแต่เรานั่นแหละ
อ๋อเขาหิวข้าว เออเราถ่ายแต่เราเขาหิวข้าวแล้วแล้ววัยรุ่นเขาอายวัยรุ่นเขาอาย
มามานั่งตรงนี้ ทำไมชอบกล้องอย่างนี้ค่ะ
เขาเขาเขิน
ใช่ค่ะ
เป็นทุกคนน่ะ
ทุกคนเปลี่ยน เป็นเปลี่ยนเป็น
Wobei für dich doch nachher auch nochmal, oder?
ถ่ายรูปเลย